โอ้โหวันนี้เรามาเจอเทพปลาช่อนนะครับอ้าวโอ้ยวันนี้ผมก็จะมาตกปลาเหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวจอขอจอดรถก่อน เห็นแต่งกงกงักงักเอ้ามาตอนไหนไม่ชวนเลยปะโถเอ้ย ปูเทพปลาช่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายกันนะครับสักครู่ครับสักครู่สักครู่ โอ้โหปะโถ ผมก็ตกอยู่โรงซ่อม ไม่บงไม่บอกเลย
มาเมื่อกี้แหละ
โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยเลย
เกิดไม่ออกก็
มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
มาถึงเมื่อกี้แล้วครับ
โอ้โหถุงจะใส่พอไหมเนี่ย มาเมื่อกี้ได้เลยไง
ได้เลยครับ
โอ้โห
โอ้
อยู่นานแล้วเนี่ยใช้อะไรเนี่ยกบยางแก้คัน
โหกบซุปตาครับกบซุปตา
กบซุปตาโอ้โห ผมใหญ่จริงเนี่ยใหญ่จริงเนี่ย
ใหญ่
อืม
มาคนเดียว
มาคนเดียวตก อยู่ฝั่งนู้นแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปหรอก
ตกคนเดียว
ได้ปลาหมอตัวหนึ่งกับปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ไม่มีเพื่อนก็เลยหยุดไปเลย แม่ กลับเลยไงเนี่ยได้ตัวเดียวเนี่ย
ยังครับยัง
ยังครับยัง เดี๋ยววันนี้จะจะ <laughs> โอ้โหถุงมันเล็กไป ปะโถ โหทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยเมนูเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เลย
รอเมียก่อน
รอรอเมียก่อนว่าเมียอยากกินอะไร <laughs> เดี๋ยววันนี้มาถ่ายพี่ปูดีกว่า ของผมไม่ทงไม่ถ่ายมาละ โถ่เอ้ย
นี่มานั่งตบเล่นอยู่ตรงนี้นะ
กัดตรงไหนกัดตรงไหน ฝั่งเนี่ย
อืม เนี่ยตรงนี้ไปต้นเนี่ยแหละ ตัว
ตรงนี้เลยไง
อย่างนี้ครับ ตัว
อ๋อได้ตรงนี้เราจะตกที่เดิมไง
ตัวนี้มา เนี่ยตรงนี้แบงค์นี่เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้เลย
เออจะติดตัวเลยไหม
บรรยากาศหลังฝนตกอะ แจ๋ว ปลาตะเพียนใหญ่อยู่นี่แหละ
เนี่ยพี่ได้ตรงนั้นนะตรงเนี้ยตัวเท่านี้แหละแต่อ้วนวันนี้อีก
เปลี่ยนไม้ครับเปลี่ยนไม้ตรงนี้ ได้ไปแล้ว
เนาะ
ตอนแรกผมก็ว่าจะมานั่งโต๊ะ
นั่งตกอยู่เล่นแถวนี้วะเหลือเวลา
ซื้อขนมซื้ออะไรมานั่งกิน นี่ว่าจะขับกลับแล้วเนี่ย
เห็นพี่พอดี
เออเหงาเหงาอยู่คนเดียว
กลับไปจะทำอะไรนะดีใจ ไหนนะ
เขาบอกว่าผมมาถ่ายคลิปแล้วตีเงียบเลยปะโท ตียังไม่ถึงสิบไม้เลย
เมื่อกี้ตีสี่ไม้เองวะ
เมื่อกี้สี่ไม้โถขี้โม้แยะ
เอาสี่ไม้ดูดิ
ปูเทพช่อนนะครับ เอ้ย โอ้ย ไม่ส่งสายก่อน กระชากอะไรโหดแท้
มันเล็กโคตร มันจะตรงนี้มันเล็กโคตรวะ มันอาจจะกัดติดเลยไหม เราติดเลย กัดลอก
ย้ำไป ตีข้ามฝั่ง
สงสัยจะ หายแล้วโอ้โหอะไรวะ อืมอืม อืมอืมอืมนะ ลมแรงปลาไม่ค่อยเห็นเหยื่อ มันไม่ค่อย
ติดติดติด โอ้ย
โอ้
โอ้โห พี่ไม่สงสายหน่อยแล้ว
มันดึงไปแล้วตึงมือแหม
โอ้โห
เอาลงปุ๊บกัดปั๊บเลยบ่
โอ้โหสองตัวแล้ว
ลงปุ๊บมัน ลงปุ๊บมันดึงไปเลยแหมก็ตึงเลย
สองไม้แล้วนี่พลาดเลย
โอ้ย อะไรวะ
โอ้โหพี่ก็ไปส่งสายมันให้มันหน่อย
ตรงยังไงมันตึงแล้วแหม ลงปุ๊บมันกัดเลยไม่ยังไม่รู้มันกัดด้วยซ้ำเนาะ
<laughs> โอ้โห
ก็ดึงมาแล้วเนาะ ดึงมากับมันดึงสวนมันก็ตัด
มันตกไปแล้วเหยื่อพี่โกมานิดนึงมันถึงกัดเมื่อกี้
ไม่ได้เห็นฟองเห็นอะไรเลยวะ เออ มีปลาล้อเปียเนี่ยมันคือ ตกคืนกันล่อเอาเลยครับ มองเห็นซ้ำว่ามันกัดเหยื่อ มองมาดูซ้ำ จับมันในตัวนี้หมาตรงนี้หมา ใกล้ๆ โอ้ประมาณ
โอ้โหพอไม่ถ่ายได้ซะงั้น
เลือดเต็มแล้วครับ
โอ้กินลึกจังอะ
ส่งเหยื่อนานครับอย่างนี้แหละครับข้อเสียของมันครับ
<laughs>
<laughs> ส่งนานๆนี่ลึก
ตัวนี้ผอมไปหน่อยอะ
เนาะ
อืม โถพอไม่ถ่ายได้แกะ โอ้ไปดีกว่า ไปแล้วครับ
ครับผม